ไม่มี ยุงที่มีไม่ใช่ยุงวัด มันมาจากบ้านของชาวบ้านเรา โยมอย่าไปใส่ร้ายวัด บางคนชอบใส่ร้ายวัดวัดมันว่ายุงยุงยุง บอกไม่ใช่ยุงวัดโยมวัดไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เพาะพันธุ์มันไว้นะมันมาจากบ้านโยมนี่แหละ แล้วยุงกัดแกนะ ตอนเย็นก็ไปทำวัดกัน เราก็เดินดูนะว่ามีอะไรบ้างมาดูความเรียบร้อยนั่งซุ่มอยู่ที่พุ่มไม้ เดินไปตกใจมันมืดดำๆอ้วนๆมีอะไรเธอมานั่งทำอะไรตรงนี้ลูกเพื่อนก็ทำวัดกันไปทำวัดสิ อย่างกับเราสุเลยนะ มีอะไรครับ อย่าด่าพระอาจารย์ ทำไมลูกทำอะไร ดักตบยุง แล้วตบมันทำไมลูกเอาถือศีลมันกัดหนู มันก็เฮ้ยเธอเนี่ยนึกในใจมึงนั่งอยู่นี่ยุงยิ่งกัด มันก็นั่งตบแตะแตะแตะอยู่แล้วไม่คิดว่ามันคิดได้อยู่ตบเสร็จมันใส่ถุงพลาสติกไว้ชูให้ดูนี่ได้หลายตัวแล้ว อาการหนักเหมือนกันก็ไป ต้องเดินกลับไปบอกครูครูไปดูลูกศิษย์หน่อยมันนั่งซุ่มอยู่คนเดียวไป น่าสงสารมันโอ้เนี่ยพยาบาทมากเลยนะเนี่ยยุงกัดมันไม่ยอมเนี่ยดักตบยุงไม่ได้นะเนี่ย ก็เลยเหมือนไฟพยาบาทเราเรียกไฟเหมือนไฟนะมันก็เผาใจ เลยนอนไม่หลับอยู่ร้อน นอนทุกข์ กับไฟนะเหมือนเราโดนไฟไหม้อย่างนี้หรือโดนพิษเนี่ยร้อนนี่ก็เหมือนกันใจมันยิ่งร้อน แล้วคนเนี่ยแปลก คือแทนที่จะเก็บสิ่งดีๆไว้ในใจดีๆงามๆชูใจอย่างเงี้ยไม่ค่อยเก็บ จะจำสิ่งที่ไม่ค่อยดีไว้นาน แล้วบางคนกลัวลืมนะ บันทึกไว้อีกจดไว้อีก มีสมุดบันทึกอยู่เล่มหนึ่งแทนที่จดวันนี้ได้ทำความดีอะไรใครช่วยเหลือเราบ้างไม่จด จดแต่เรื่องร้ายๆอีติ๋มมึงด่ากู เจ้านายด่าเพื่อนด่าใครทำอะไรว่ามันจดใส่หมดเลยนั้นบันทึกเล่มนั้นก็เหมือนเดทโน้ตเลยบันทึกมรณะนะ วันร้ายคืนร้ายไม่ยอมหลับยอมนอนมานั่งเปิดอ่านอยู่ดึกๆดื่นๆมานั่งโกรธเดี๋ยวเรื่องก็ผ่านไปหลายวันแล้วบางทีเป็นเดือนแล้วนี่ก็เลยก็แปลก หลวงพ่อพุทธทาสเลยบอกถ้าจำในสิ่งที่ไม่ควรจำก็มันตกนรกชอกช้ำที่สุดเลย นั้นลืมสิ่งที่ควรลืมจำสิ่งที่ควรจำนะอันก็เป็นสิ่งสำคัญ พยาบาทน้ำใสแต่เดือดเราเลยมองไม่เห็นว่าอะไรอยู่ในน้ำไม่เห็นก้อนหินไม่เห็นอะไร อันที่สามนี่ก็ถีนมิทะ ถีนะนี่แปลท้อท้อแท้มิทะก็แปลว่าซึมง่วงอะไรเงี้ยถีนมิทะก็คือ จิตมันตกอ่ะ บางทีมันก็มีเหมือนอากาศไหวปกก็ได้บางนะบอกไว้ถูกบางที มันไม่อยากทำอะไรเบื่อเอียนอันนี้ก็ถีนมิทะ ในประเภทหนึ่ง คือเซ็งๆอย่างนี้ อีกอันหนึ่งก็หลับไปเลยนะก็ดีเหมือนกันมิทะ หลับ อย่างน้อยโยมมาวัดนี่ก็ดีนะบางคนบอกโอ้มาวัดหลับดีเหลือเกินท่านเจริญพรดีแล้วดีกว่าอยู่บ้านกินแวเลียม
นั่งสมาธิหัวทิ่มเลยบางคนเนี่ย
เป็นการ
โอ้โยกแบบได้อารมณ์มากบางคนเนี่ย คือสุขอ่ะคืออยู่ข้างนอกต้องกินยาเป็นกำกำนะอาจารย์แต่มานั่งฟังพระนิดเดียวหลับเนี่ยคือว่า คุ้มนะกับการที่เราเทศแล้วทำให้คนหลับนะ
เมื่อมีความสามารถดูจะลงไม่จะลงไม่ลงไม่โยกหลับเลย ลุ้นๆกันนะ ก็มีความสามารถพิเศษเหมือนกันนะนี่ก็ดีเนี่ย ก็ไม่แปลกแล้วก็อย่าไปคิด อย่าไปกังวลมากนะคือเมื่อเราเผลอมันก็เข้ามาเมื่อเราตื่นท่านเลยบอก ฝึกสติเนี่ยทำให้ตื่น สติโลกัสสมิชาคโรสติเป็นธรรมเครื่องตื่น พระมหาโมคคัลลานะก่อนที่จะ บรรลุธรรมก็ไปทำความเพียรก็ต้องง่วงนั่งโยกโงกเงกอะไรอยู่ เป็นพระพุทธเจ้าต้องไปแนะนำอุบายวิธีแก้ง่วง แนะนำตั้งหลายข้อนะกว่าจะเอาอยู่เนี่ยเช่นถ้าง่วงนึกถึงธรรมที่เคยได้ยินเคยฟังมา นึกถึงแล้วเอาไม่อยู่เลย ก็ท่องออกมาสาธยายท่อง แต่ท่องแล้วเอาก็ยังไม่อยู่อีก มือลูบเนื้อลูบตัว น้ำล้างหน้าล้างตาเดี๋ยวดูเดือนดาวอย่างนี้ เดินจงกรม แต่รู้สึกว่าสุดๆแล้วท่านเลยไม่ไหวนอนซะ เลยกำหนดหมายจะลุกขึ้นต่อไปเนี่ยสุดท้ายต้องบอกถ้าไม่ไหวจริงก็พักเนี่ยก็พักเพื่อที่จะกำหนดลุกต่อไป นั่นถีนมิทะอย่างนี้พอมันเคลิ้มนิดหนึ่งแต่พอเรารู้ทันมันก็ไม่ง่วงนะ ก็ดูมันจะรู้สึกว่าแป๊บเดียวช่วงเดียวนะถ้าตามมัน อีนิดหน่อยหลับ อย่างพระอาจารย์สุพลเนี่ยอีนิดหน่อย หลับไปปลุกปุ๊บตื่นทันทีเลยนะ
มาบ่อยนะเรื่องหลับเนี่ย
นี่มาไวสติมาไวเนี่ย
เป็นผู้หลับในเวลา อะไรนะ
เป็นผู้ตื่นในคนอื่นหลับ
ใช่
ท่าน
เวลาบางครั้งเนี่ยกลางคืนเนี่ยเป็นคนที่นอนไม่ตื่นในเวลากลางคืน ลืมพูดยังไงนะฮะ
ยังไงครับ
เป็นคนนอนไม่หลับในเวลากลางคืนแล้วก็เป็นคนนอนไม่ตื่นในเวลากลางวัน กลางวันเนี่ย ไม่ตื่นนะหลับยาวนะฮะ แต่พระอาจารย์มหาเฉลิมเนี่ยท่านดีนะท่านเป็นว่าที่ด็อกเตอร์ใช่ไหม อาตมานอนเนี่ยที่นอนไม่ได้เก็บหรอกท่านน่ะเก็บให้ เก็บ บางครั้งก็ไล่ท่านออกมานอนข้างนอกอาตมาก็ไปนอนข้างใน ถือเป็นภาพที่น่ารักโยมอาสนะที่ท่านที่โยมทั้งหลายนั่งเนี่ย ท่านก็ปูให้นะโยมนะคือพระที่นี่หลวงพ่อเจ้าว่าท่านสอนว่าเนี่ยเราจะจบมาจากไหนก็แล้วแต่ถ้าเราปูอาสนะไม่เป็นเนี่ยที่ว่าท่านไม่รับ เพราะไม่เอาความรู้ตรงนั้นมาค้ำคอค้ำหัว อาตมาใน ห้องน้ำเนี่ยแต่ก่อนก็ไม่กล้านะฮะ ไม่กล้าลูบไม่กล้าเอาล้างเนี่ยหลวงพ่อบอกว่ามือที่สกปรกเนี่ยมันล้างได้ใจที่สกปรกมันล้างไม่ออกโอ้โหตั้งแต่นั้นมันเลยล้าง เป็นการลดมานะทิฏฐิอย่างโอ้หลวงพ่อก็สอนอยู่ประจำนะท่านบอกว่าถ้าคุณไม่สามารถพูดธรรมะให้คนเข้าถึงธรรมได้คุณก็อย่าดึงเขาสู่ความมืดบอดและงมงายมากกว่านี้ ฉะนั้นโยมจะเห็นว่าพระที่นี่จะไม่เน้นเรื่องทำบุญขนาดนี้จะได้ขึ้นสวรรค์เอาชาตินี้เราไปเอาชาติหน้านี่คือหลวงพ่อเจ้าว่าเวลาอยู่ใกล้ท่านแล้วเนี่ยท่านไม่เคยพูดให้ใครช้ำไม่เคยทำให้ใครเจ็บไม่เหน็บให้ใครเคืองและไม่มากเรื่องให้เราปวดหัว อันนี้จริงไหมครับ
ต้องดูเป็นกรณีครับ คือถ้าเราไม่ อะไรนะเราวางใจได้ถูกในทุกสถานการณ์ก็ไม่มีปัญหา
และไม่ต้องปฏิเสธว่าเวลาท่านให้เทศจะบอกว่าหลวงพ่อผมยังไม่พร้อมอยู่ที่นี่ต้องเตรียมพร้อมยอมรับลุย บอกปั๊บลุยทันทีนะฮะไม่ต้องรอหลวงพ่อผมยังไม่ได้เตรียมตัวเลยไม่ต้องที่นี่เตรียมตัวอยู่เสมอ พระอาจารย์พระมหาเฉลิมนี่ท่านเตรียมอยู่ตลอดไม่มีคุณลงตลอดทั้งเด็กอนุบาลอาตมาเด็กอนุบาลเรื่องแบบไม่ลง แต่ตอนนี้ชอบเด็กอนุบาลอยู่เพราะว่าเด็กอนุบาลเนี่ยมันนินทาเราไม่เป็น คือพูดแล้วว่าอะไรว่าตามหมดแต่เด็กโตๆไม่ได้มีเด็กโรงเรียนเนี่ยโอ้โหมันนินทาเรา เดินมาเด็กม.6 เนี่ยผู้หญิงล้วนด้วยนะเดินโอ้เท่านั้นกูไม่ชอบโอ้กูพูดอะไรเนี่ยว่าจะได้กินท่องอะไรนักหนา อาตมาบอกเดินข้างหลังได้ยินแล้วไงพระอาจารย์ขอโทษมันไม่ได้ตั้งใจ นี่ขนาดไม่ได้ตั้งใจยังพูดแรงขนาดนี้ เด็กอนุบาลมันไม่นินทามันน่ารักอะเวลาเรียกก็ไม่เรียกหลวงพ่อก็ไม่เรียกหลวงพี่เรียกอะไรคะ พระไปไหนหรอ ไปห้องน้ำลูกไปด้วยดิ น่ารักอย่างเงี้ยโยมแต่ว่าเด็กโตเราก็ต้องใช้หลักการและเหตุผลเด็กก็ลืมง่ายแต่ว่าเขาพร้อมที่จะรับขอให้เราเป็นกันเองกับเขาอย่าไปตะคอกแต่ตะคอกเราก็จะจำและเขาจะไม่เข้าใกล้เรา นะ
ชอบเด็กอนุบาลดีเลยครับ แต่หลังๆนี้เรียกอาตมาลงตลอดเลยนะ เมื่อวาน ได้ไปวันไหน
เมื่อวานไม่มีครับ
เมื่อวานไม่มีวันก่อนก็มาถวายเทียน ตรงโน้นที่อุโบสถโยมเด็กมัธยม ตรงนี้มีเด็กอนุบาล อาจารย์เฉลิมหลวงพ่อบอกให้เป็นประธานไปนั่งรับเทียน ก็เดินมางงๆมีอนุบาลกับคนพิการ นั่นไปดูทางโน้น แล้วคุณน่ะผมถ่ายรูปว่าไง
นี่กล้องตัวนี้เนี่ยอาจารย์ หลวงพ่อท่านซื้อถวายนะไปเลือกเองเป็นแสนนะ หลวงพ่อก็เลยบอกว่า 20,000 ก็พอ คือมันเคยหายอยู่ตอนนี้คือนอนแล้วเนี่ยเราต้องเกาะแขนมันไว้เพราะเวลาหลับแล้วเพราะว่าเขาจะมาดึงอ่ะ คือตั้งแต่มีเนี่ยเราหลับไม่ค่อยสนิทใจอ่ะ คือมันอุปาทานคิดว่านี่มันจะต้องหายเพราะมันเคยหายเวลานั่งสมาธิวางข้างๆโยมหลับตาปั๊บ มันใครมีมาดึงเราก็จับไว้ไอ้เนี่ย คือเราเคยพูดสอนโยมทุกอย่างมันไม่เที่ยงอย่างวันนี้เป็นของเราพรุ่งนี้ไม่แน่แต่พอมันหายปั๊บมันทำใจไม่ได้อะมันเร็วเกินไปอ่ะ อันนี้ก็เลยล็อกแขนไว้เวลานอนก็เหมือนกับสะดุ้งเฮือกเหมือนว่าของจะหายอ่ะ คือบางครั้งเนี่ยความสุขที่เราเคยมีเพราะมีแบบนี้บางครั้งความทุกข์ความสุขมันก็หายไปเหมือนกันนะอาจารย์ คือบางอย่างเราก็เอาใจเราไปอยู่วัตถุ เกินไป แต่เป็นสมบัติของหลวงพ่อซื้อให้เราก็ต้องรักษาให้ดีนะ หายไม่ได้หายอีกท่านบอกว่าตัวนี้ต้องใช้ได้5 ปี นี่2 ปีมันจะเสียแล้วเนี่ย นิมนต์ครับอาจารย์
ไม่เลยครับถ่ายคุ้มแล้วนะครับไม่ต้องกลัว ทีนมิทะอยู่เพราะฉะนั้น ความท้อแท้ความซึมที่จริงมันก็จะหายไปเองอย่างนิวรณ์เนี่ยแม้ว่าจะไม่ทำอะไรมันแต่ต้องใช้เวลาหน่อยเพราะจิตคนเราเนี่ยมันไม่ได้คงที่อนิจจัง เหมือนเราโกรธเนี่ยดูปกติก็โกรธ โอเคพุ่งปรี๊ดขึ้นมา สักพักหนึ่งก็เย็นเองไม่ถึงจะไม่ทำอะไรมันก็จะเย็นของมันโดยธรรมชาติ นั้นกิเลสทั้งหลายมันก็ไม่เที่ยงกุศลธรรมก็ไม่เที่ยงเหมือนกันเดี๋ยวก็คือก็เปลี่ยนแปลงไปได้เรื่อย ทีนี้ถ้าเรารอจนกว่ามันจะลงเองตามธรรมชาติบางทีมันนานหรืออาจจะเกิดโทษเกิดภัยเสียหาย ท่านเลยบอกให้ระมัดระวังป้องกันไว้งั้นถ้าเซ็งทำยังไงดีเช่น อย่างโยมมาอยู่วัดเนี่ยบางทีบางคนมาเป็นยังไงโยมเบื่ออาหารท่าน ทำไม ทานไม่ค่อยได้โอ้โยมมาอยู่วัดนี่จะทานอะไรก็อร่อยโยม จริงเลยท่านวัดทำอร่อยโยม แต่ไม่หรอกนะคือมันไม่มีอะไรให้เลือกกินมาก ไม่กินอะไรก็อร่อย
กินอาหารเนี่ยตกนรกก็ได้นะพระอาจารย์นะผมเคยไปกินที่ สยามพารากอนนะฮะ
โอเคไปทำอะไรลูก
ตอนนั้นเขาเปิดวัดลอยฟ้า
อ๋อ
เขาขึ้นรถไฟฟ้าไป
แอบไปไม่ชวนตมาไปเลยนะ
ตอนนั้นหลวงพ่อท่านป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลเราก็เลยไปได้ฮะ ทำไมงั้นต้องคงไม่มีโอกาสนะฮะ ก็เลยแอบไป พอขึ้นรถไฟฟ้าก็ยืนตั้งนานเราไม่รู้จะขึ้นรถยังไงมีโยมผู้หญิงคนหนึ่งก็รู้เห็นว่าเข้าใจก็เลยซื้อตั๋วขึ้นรถไปให้ เราก็เปิดประตูเข้าไปโยมคนที่อยู่ในรถไฟฟ้าเนี่ยเขามองพระแบบสายตาเหยียดหยามมาก มองแบบมาทำไมเนี่ย เราก็คิดในใจทำไมเราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งมองไม่พอไม่มีใครลุกขึ้นในพระนั่งเลย อาตมายืนโหนไปโอ้โห อายมากความรู้สึกตอนนั้นอยากจะกระโดดลงมาเลยนะฮะ แต่ก็ทำยังไงได้มันไปแล้วจะลงก็ไม่ได้ฮะแต่ก็มองแบบสายตาเหยียดหยามมากเราก็รู้สึกมันแตกนะฮะชุดแบบนี้ไปยืนอยู่ท่ามกลางญาติโยมมาก็มอง แล้วก็เดินลงไปเสร็จแล้วก็ ตอนนั้นที่ไปได้เพราะเขาเปิดโอกาสให้พระเนี่ยไปเปิดวัดลอยฟ้าตอนนั้นนะฮะเราก็ไป พอถึงเวลาเพลโยม ก็มาฉัน ก็มีพนักงานเนี่ยสวรรค์ไม่ต้องไปรอชาติหน้าชาตินี้นางฟ้าสวยๆมาต้อนรับใส่ชุดอย่างดี มาต้อนรับ นิมนต์เจ้าข้าพูดเพราะด้วยนะฮะ แล้วก็ไปนั่งโอ้แอร์เย็นฉ่ำโยม อาหารเราก็สั่งนะฮะพอฉันเสร็จแล้วก็เราลืมดูบิลเนี่ยโยมนะดูเมนูฮะ ฉันไม่กี่อย่างนะ3 รูป บินออกมาโยม 5,000 บาทรูปไปในย่ามเจอเงิน 2,000 แอร์ที่เย็นฉ่ำมันเริ่มร้อนจากข้างในมันร้อนเหลือเกินโยม มันทำอะไรไม่ถูกเงินมันแตกได้ยังไงไม่รู้นะ เริ่มตกนรกเห็นไหมนึกถึงวัดปัญญาโยม กินข้าวที่สยามตกนรกได้ไม่น่าเชื่อ
ยังไม่เคยไปห้องน้ำก่อนบอกพระบอกเพื่อนผมไปห้องน้ำหน่อย
เพื่อนบอก
แล้วก็เพ่น
ไม่รู้จะทำไงเราก็ตายพร้อมกันนะเงินไปในย่ามมันมี3 รูปโยมมองหน้ากันแบบตาเหลือกนะฮะแล้วต่างคนก็ซีดเลยนะคือมันเปลี่ยนสีตอนแรกเรากินด้วยความอร่อยอะฮะ พอ เงินไม่พอโยมเหงื่อเริ่มออกแล้ว ร้อนมากโยมจะโทรศัพท์มาบอกหลวงพ่อกันยังไง โอนเงินไปให้หน่อยจะบอกว่าโยมอาตมาอยู่วัดปัญญาเป็นพระวิทยากรอบรมนักเรียนนักศึกษาเขาคงไม่เชื่อหรอก ผมไม่รู้จะทำยังไงโยมโอ้ร้อนมากในขณะนั้นเนี่ย โยมผู้หญิงคนหนึ่งจูงมือลูกมาพนมมือพระคุณเจ้ามีเจ้าภาพแล้วหรือยังเจ้าค่ะยังเลยโยม สวรรค์มาอีกรอบโยม ในขณะนั้นโยมคิดถึงวัดปัญญาจึงจับใจไอ้ชามแม่เรากินแล้วขึ้นสวรรค์หลับสบายอันนั้นน่ะ 5,000 กินแล้วนอนไม่หลับ ตกนรกนี่ฉะนั้นกินอาหารก็ตกนรกได้นะพระอาจารย์ในห้างแอร์เย็นฉ่ำขนาดไหนก็สามารถตกนรกในชาตินี้ไม่ต้องไปรอชาติหน้าครับ มีประสบการณ์ครับ
อันนี้ก็ตกได้เหมือนกันถ้าทำวางใจไม่ดี
ครับ
อยู่หลัง
โอ้บางคนเนี่ยถึงขนาดอธิษฐานนะพระอาจารย์เพราะว่าเดินท้ายเนี่ยอาหารไม่พออธิษฐานเนี่ยขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยช่วยปกป้องขนมด้วยเถิด ไม่เหลืออย่างนั้น
ขนาดนั้น มันก็เลยแก้เผ็ดไง วันนี้อยู่หลังว่า เพลงนี้อยู่หน้าคนหน้าสุด
ตักเต็มที่เลยใช่ไหม
มันแปลกในยมชามเนี่ยมันจะหลอกง่าย บางทีเราเห็นว่ามันนิดเดียวตักมา ว่าฉันไป มันไม่หมดสักที มันเป็นยังไง มันก็เริ่มอิ่มแล้วก็รู้สึกว่ามันเยอะนะนี่หลวงพ่อเลยเขียนไว้ถ้าเป็นชามรุ่นใหม่ที่ก้นชามเนี่ย เขียนว่า กินอาหารอย่ากินเบ็ดหรืออย่ากินเหยื่อเนี่ย
หมายถึงอะไรครับอาจารย์หมายถึงอะไรสงสัยมานานแล้วเด็กก็ถามผมก็ตอบไม่ได้ฮะ
ก็หมายความว่านั่นก็คือเราทานอาหารอย่าไปกินเพราะความอยากกินถ้าอิ่มเนี่ยกินแล้วมันอิ่มก็หยุดโอเคทีนี้ถ้ามันอยากบางทีไม่อิ่มแล้วมันก็ยังเอาเข้าไปอ่ะนะเนี่ยคงมันกินจนท้องแตกบางทีอิ่มแล้วแต่ยังไม่เลิกอันนี้ก็เรียกว่ากินเบ็ดก็เลยติดเบ็ด เนี่ยมันพระอาจารย์อะไรติดเบ็ดเนี่ยก็ได้ 5,000 ก็ได้เหงื่อแตกซิกนะ ทำไมไม่เรียกเจ้าของร้านก็มารับของกรวดน้ำ เผื่อว่ากองขนาดอีก
เขาคงจะทำบุญตลอดอยู่แล้วครับอาจารย์
บอกโยมเนี่ยพระนานๆมาทีมาเอาหาที่กรวดน้ำมา หรือไม่ก็โยม
แต่ที่จริงก็ไม่ได้ของแพงอะไรหรอกอาจารย์แต่ว่ามันขึ้นไปที่สยามแล้วของแพงตุ๊กตาที่เราเคยไปซื้อกันใช่ไหม นี่อาตมากับอาจารย์เนี่ยมีนิสัยคล้ายๆกันเชื่อชอบซื้อดอกไม้ฮะ
ไม่
ซื้อดอกไม้ซื้อผ้าสีสีชมพูอะไรสวยๆเงี้ยฮะ ซื้อตุ๊กตาบาร์บี้อะไรคิตตี้อะไรเล็กๆนะฮะซื้อมาวางไว้บนห้องในรอบทิศมีมองไปในตุ๊กตาน่ารักน่ารัก แล้วก็เทียนหอมจุดแล้วมันหอมทั้งห้องเนี่ย แล้วก็ อยู่โรงเกลือเนี่ยฮะ20 บาท30 บาทแต่ว่าขึ้นสยามครับตัวหนึ่งเป็นพันอยู่นะ ก็คือเนี่ยมาเพื่อขึ้นตรงนั้นมันเหมือนกับขึ้นเกรดขึ้นราคา